ไก่ วันเกิดปาร์ตี้หมูกระทะเอาปะล่ะ ตอนนี้อยู่คนเดียวจ้า ข้าวอยู่ที่บ้านครับ เคยเลื่อนผ่านมาเจอไลฟ์แล้วออก วันนี้ห้ามออกนะ เพราะเคยออกไปแล้ว พี่ซันเดย์ สวัสดีครับ เอ๊ะแต่เมื่อกี้คุณป้าว่าพี่จะไปนอนอะ อร่อยฮะ ไม่อร่อยก็ต้องฝืนอะ ต้องกินผักเยอะๆ พี่ทอย เพื่อนหนูหน้าเหมือนพี่เลย ไหนขอดูหน่อย ขอดูหน่อยสิ อวยพรวันเกิดตั้งแต่เล่นฤดูร้อน 9 ปีแล้วไหม เพิ่มอะโวคาโดเพื่อความอร่อย ผมชอบกินเป็นน้ำปั่นมากกว่าถ้าเป็นอะโวคาโดอะ ถ้าปั่นแล้วอร่อยดีนะ เพิ่งกลับมาจากฟิตเนสครับ ออกไปตั้งแต่สายๆแหละ กลับมาพักผ่อนกินข้าว น้ำปั่นแบบอะโวคาโดไง ทำไมเวลานี้คนดูเยอะอ่ะ ปกติแบบเขาไม่ได้เยอะกันตอนเย็นๆหรอก เห็นตอนเย็นคนไลฟ์เยอะมากเลย ช่วงนี้ไม่ได้เจอแจมเลยครับ กำลังคุยกันอยู่ว่าแบบ จะนัดเจอกันน่าจะเร็วๆนี้ น่าจะอาทิตย์นี้ ใช่ครับ โชว์เดียวกับผิงผิง แล้วก็ปลื้ม ผมกับแจมอายุเท่ากันครับ คนกับคิวโคตรดก ชิ้นสุดท้ายทุกคน ทุกคนจะไม่ต้องทนดูผมกินข้าวแล้ว จบ อิ่ม กว่าจะหมด FC จากตรัง เรือนชนแสง <laughs> ไม่หนุกเลยเหรอ ทำไมไม่สนุกอ่ะ กินเวต่อนะ เราเป็นนักกล้าม นักกล้ามก็ต้องกินเว ออกกำลังกายต่อออกมาเพิ่งออกมาแล้ว <laughs> ออกอีกน่าจะเป็นลมแล้วเมื่อเช้าออกหนักมาก เปิดไม่ออก ซื้อเวตัวใหม่มารส cookie and cream ก็ไม่แย่นะ ต่อด้วยขนมหวานเป็น choice ที่ดี คิดถึงรายการโตแล้วมาก ใช่ผมชอบมากเลยอะ ฝันดีนะครับ ไปนอนจริงๆแล้ว กินเยอะมากจะผอมกี่โมง งั้นผมกินผักไหมเมื่อกี้ ส่วนนี้กินเว เล่นกับน้องก้อย หนูดูทุกวันเลยตอนกินข้าวชอบมาก ทุกคนเป็นเหมือนผมปะเวลากินข้าวอ่ะ ผมจะชอบเปิดหนัง ดูบ้างไม่ดูบ้าง ไม่งั้นกินไม่ค่อยแบบ อร่อยอ่ะ บ๊ายบายจ้า นี่คือที่นั่งดูผม300กว่าคนนี่คือนั่งกินข้าวอยู่ปะ อิ่มมากเลยพุงจะระเบิดแล้วตอนเนี้ย ใช่ครับเล่นนางฟ้าลำแคนครับกินเสร็จแล้วก็ต้องนอนถูกต้องเป็นช้อยที่ดี ได้เวลานอนพอดีจะบ่าย 3แล้ว <laughs> นอนจริงนะเดี๋ยวเปิดแอร์นอนแล้ว นี่เราไลฟ์กี่นาทีแล้วเนี่ย21นาที ผมกินข้าว21นาทีเลยเหรอมีใครแนะนำซีรีส์ผมไหม ตอนนี้ดูเกือบหมดแล้วอะ ดูเสือชะนีเก้งเมื่อกี้โอ้ขอบคุณครับ กินแล้วห้ามนอนไปกดไหลย้อน ไปใช้ยาอะไรคิ้วดกมาก ปกตินะ อยากให้พี่ทอยเล่นคู่เฟิร์นนบ เดี๋ยวไว้สักวันน่าจะมีโอกาสมาวนมาเจอกันนะครับ ใช่ครับเล่นหลงไฟครับ เป็นรุ่นน้องพี่แอล ว้าว อิ่มแล้วอะแต่ก็ต้องกินอะ จบ <laughs> ต้องกินให้หมดอ่ะเนี่ยหมดแล้ว ต่อไปจะไปที่ไหน น่าจะไปนอนครับ ผู้เล่นผู้เล่น สวัสดีครับแม่นครศรีธรรมราช ชอบนางฟ้ากรรมกรน้องทอยหล่ออบอุ่นมากขอบคุณครับ สุขสันต์วันเกิดคนเกิดเดือนนี้ถูกต้อง ผมเกิดเดือนนี้นะทุกคน บอกให้ฟังเฉยๆไม่มีอะไร คืออะไรอะ ช่วงนี้ยังไม่มีละครออนเลยครับ น่าจะต้องไปดูย้อนหลังให้หายคิดถึงกันไปก่อนนี่ก็พยายาม จะมาไลฟ์หรือว่าลงคอนเทนต์อะไรบ่อยๆเพราะว่าแบบเผื่อคนที่ไม่ได้ดูละครจะได้แบบ เห็นหน้าค่าตากันอยู่อะไรอย่างนี้ สวัสดีครับติดตามละครมาเลยขอบคุณนะครับ แม่ก็เกิดเดือนนี้ใช่คนเกิดเดือนนี้หน้าตาดีฮะจริงๆไม่ได้อวยตัวเองนะหมายถึงว่าแบบ พูดโดยรวม ตอนนี้ไม่ได้ถ่ายเรื่องอะไรเลยครับ คือพอพูดปุ๊บว่าเดือนคนเกิดเดือนนี้หน้าตาดีก็คือรู้เลยนะใครเกิดเดือนนี้เพราะว่ามาเมนว่าแบบพูดถูก เกิดพรุ่งนี้ สุขสันต์วันเกิดล่วงหน้านะครับเกิดพรุ่งนี้ วันพูดจัดจ้านเรานะอยากดู เล่น PK เอาจริงนะมันเป็นสิ่งที่ผมเล่นไม่เป็นเลยอะ เนี่ยแบบหรือไม่ก็แบบเนี่ยผมชอบมาไลฟ์เวลาที่ชาวบ้านเขาไม่ไลฟ์กันอะ ช่วงนี้คือไม่มีใครไลฟ์เลยแล้วจะคุยกับใครเอ่ย มีน้ำมีนวลชอบพี่มากขอบคุณครับ มันก็คนเรามันมีอ้วนมีผอมแล้วแต่จังหวะช่วงนี้กำลังลดความอ้วนอยู่ จะพยายาม เดี๋ยววันหลังพอแจมไลฟ์เดี๋ยวผมถ้าว่างเดี๋ยวผมมากดไลฟ์พร้อมกันจะได้แบบนั่งเมาท์มอยกันดีไหม เออยังไม่ได้ดูเลยเรื่องเนี้ยสนุกใช่ไหม ไม่อ้วนแค่อวบ ตัวจริงผอมนิดเดียวขอบคุณครับ ช่วงนี้ฟิตเนสเหรอครับทุกคนเดี๋ยวไว้วันไหนถ้าว่างเดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ดูว่าเออฟิตเนสจริงๆนะ <laughs> ที่ว่าอ้วนเนี่ย แจมไม่ไลฟ์นานแล้วน่าจะไม่ว่างนะเพราะว่ากับผมนี้มันยังไม่ค่อยได้คุยกับผมเลยอะ น่าจะถ่ายละครตลอดช่วงนี้ หรือว่าเราต้องมาไลฟ์ตอนเย็น คนถึงจะ แบบสามารถไลฟ์ด้วยกันได้ PK ได้ เจอพี่ทอยพิษณุโลกตัวจริงเดียว ทอยร่างทองมาตอนไหน โอ้โห ยากอะ่ะกำลังฟิตอยู่นะครับ ตอนนี้พยายาม เท่าที่พอไหว สวัสดีครับ เจอน้องเบสบ้างไหมน้องเบสก็ยังช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอนะ แต่ก่อนหน้านี้ก็เจอบ่อยครับ ช่วงนี้ยังไม่มีละครนะครับ น่าจะไปติดตามย้อนหลังได้ เจอที่พิษณุโลกทอยหล่อออร่ามากขอบคุณครับ ส่วนใหญ่ถ้าตอนนี้ที่จะได้เจอทุกคนนะ ก็น่าจะเป็นงาน วันยกช่องไปแบบตะลุยที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ยครับ ที่กอล์ฟเก่งแล้วใช่ไหม <laughs> มันยากอ่ะ ก็พยายามจะตีให้เก่ง เท่าที่จะเก่งได้ครับ ตอนนี้อยู่กรุงเทพจ้า เพิ่งมาไลฟ์ครับวันนี้ มีวันยกช่องอีกครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้ไปไหมรอบหน้าน่าจะเป็นโคราช ยังดูหลงไฟอยู่เลยขอบคุณครับเปิดมาไม่เคยเจอผมไม่ได้ไลฟ์บ่อยขนาดนั้นอะ วันยกช่องไกลจังเพิ่งมีกรุงเทพไปเมื่อเดือนที่แล้วนะวัด เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะครับส่วนล่าสุดก็คือเซ็นทรัลพิษณุโลกรอบหน้าน่าจะเป็นเซ็นทรัลโคราช ได้ครับถ้าไปโคราชเดี๋ยวจะมาไลฟ์บอกล่วงหน้าก่อน เผื่อจะได้ไปเจอกันที่นู่น จริงๆก็จะพยายามไลฟ์วันที่ไปวันยกช่องนะเผื่อคนที่แบบไม่ได้อยู่แถวนั้น ก็จะได้เห็นอะไรเงี้ยแต่แบบพอมันหน้างานมัน แบบเขาเรียกว่าอะไรพี่ๆทีมงานเขาก็ไม่มีใครว่างมาถือกล้องให้ผมไง ขนตาสวยมาก ขนตายาวมากเลยอะช่วงเนี้ย ไม่มาเซ็นทรัลหาดใหญ่บ้างหรอเดี๋ยวไปผมบอกเขาให้นะ ผมเป็นคนกรุงเทพครับ อยากให้มาโคราชพร้อมน้องแจมจังเลย ไม่รู้แจมไปไหมนะ ไม่รู้เขาว่างหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าน่าจะไปนะครับถ้าไม่ได้ติดอะไร ไลฟ์มากี่นาทีแล้วนะ พี่อุ้มมาเหรอไหนพี่อุ้มอ่ะ อ๋อ พี่อุ้มสวัสดีจ้า ดูหลงไฟรีรันเพิ่งอวสานสนุกไหมครับ นานมากแล้วอะ หลงไฟนี่น่าจะมี9 ปีนะ8-9 ปีนะ เดี๋ยวอีกแป๊บจะลงไลฟ์แล้วนะครับ ว่าจะไป หาอะไรดู แล้วก็หลับไม่ใช่ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยตื่นมาวิ่งอีกที มาไลฟ์บ่อยๆ ตอนเย็นถ้าผมได้เดินนะ ผมมาไลฟ์เดินดีกว่า เผื่อเจอแบบ คนอื่นๆไลฟ์อยู่ ยังไม่ได้ดูเลยครับจุลศิษย์ เห็นว่าภาคนี้เขามีถ่ายทำในไทยด้วยนี่อยากดูอยู่นะ อยากหาเวลาไปดู ไลฟ์ออกกำลังกายก็ได้ครับคือวันนี้ฟิตเนสมาแล้วแต่คิดว่าเย็นถ้าไม่ได้ติดอะไรหรือต้องไปไหนก็น่าจะเดิน เดินลู่ซะหน่อย เล่นหนังชื่อว่ากร เท่าที่จำได้ไม่มีนะ สายตาสั้นเท่าไหร่น่าจะเป็น100ครับ ลงแล้วดีกว่า เดี๋ยวไปทำนู่นทำนี่ ไว้เดี๋ยวผมมาไลฟ์ใหม่นะครับทุกคนขอบคุณที่ดูแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนกันตอนกินข้าวนะ เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ มาเร็วไปเร็ว ครึ่งชั่วโมงแล้ว คนพูดไม่เก่ง เดี๋ยวไว้มาใหม่ครับบ๊ายบายครับ